หนึ่งถึงสี่ใช้กับสรรพนามอีก ห้าตามเก้าสิบแปดแผ่เป็นคุณ เก้าสิบเก้าถึงโกฏมีเกื้อหนุนไม่เป็นคุณเป็นนามนามแจกได้จริง หนึ่งถึงสิบแปดสามลิงลบไม่ศูนย์ สิบเก้าหนุนเก้าสิบแปดอิทธิลิง เก้าสิบเก้าเข้าถึงล้านเป็นนปุง โกฏยุ่งอิทธิลิงแจกได้เอง เอกะหนึ่งเป็นเอกะวจนะ สองถึงสิบแปดเป็นพหุวจนะ สิบเก้าถึงเก้าสิบแปดเป็นเอกะ เก้าสิบเก้าถึงโกฏหลายพจน์จดให้ดี หนึ่งถึงสี่ใช้กับสรรพนามอีกห้าตามเก้าสิบแปดแผ่เป็นคุณ เก้าสิบแปดถึงโกฏมีเกื้อหนุนไม่เป็นคุณเป็นนามนามแจกได้จริง หนึ่งถึงสิบแปดสามลิงลบไม่ศูนย์ สิบเก้าหนุนเก้าสิบแปดอิทธิลิง เก้าสิบเก้าเข้าถึงล้านเป็นนปุง โกฏยุ่งอิทธิลิงแจกได้เอง เอกะหนึ่งเป็นเอกะวจนะ สองถึงสิบแปดเป็นพหุวจนะ สิบเก้าถึงเก้าสิบแปดเป็นเอกะ เก้าสิบเก้าถึงโกฏหลายพจน์จดให้ดี วิธีนับปกติสังขยา เอกะหนึ่งทวิสองติสามจตุสี่ปัญจห้าฉะหกสัตตะเจ็ดอัฏฐะแปดนวะเก้าทัสสะสิบ เอกทัสสะสิบเอ็ด ทุวาทัสสะสิบสอง เตรัสสะสิบสามจตุทัสสะสิบสี่ ปัญจทัสสะสิบห้าโสรสสิบหก สัตตารัสสะสิบเจ็ด อัฏฐารสสิบแปด เอกูลวิสติสิบเก้า วีสติยี่สิบ เอกวิสติยี่สิบเอ็ด ทวาวิสติยี่สิบสอง เตลีสติยี่สิบสามจตุวิสติยี่สิบสี่ปัญจวิสติยี่สิบห้าฉัพพวิสติยี่สิบหก สัตตวิสติยี่สิบเจ็ดอัฏฐวิสติยี่สิบแปด เอกูล เอกูณตติสะ ยี่สิบเก้า ติสะ สามสิบ เอก เอกตติสะสามเอ็ด ทวตติสะสามสอง เตตุติสะสามสามจตุตติสะสิบสามสี่ปัญจตติสะสามห้าชตติสะสามหก สัตตตติสะสามเจ็ดอัฏฐตติสะสามแปด เอกูณ จัตตาริสะ สามเก้า จตุตาริสะสี่สิบ เอกจตาริสะสี่เอ็ดเทวจตาริสะสี่สอง เตจะจตาริสะสี่สามจตุจตาริสะสี่สี่ปัญจจตาริสะสี่ห้า ชัต ตะ ตาริสะสี่หกสัตตจตาริสะสี่เจ็ด อัฏฐจตาริสะสี่แปด เอกุณณปัญญาสะสี่เก้า ปัญญาสิปัญญาสะห้าสิบ สัทถีหกสิบสัตติเจ็ดสิบ อสีติแปดสิบนวุติเก้าสิบ สะตังร้อย สหสสังพัน ทะสะสหสสังหมื่นสะตะสหทสัง สะตะสหสสังแสน ทะสะสตะสหสสังล้านโกดโกด